มากๆอากาศที่นี่ดีมากๆเลยอิจฉาพี่น้องชาวจังหวัดลำปางมากๆเลยนะครับกรุงเทพเนี่ยร้อนร้อนถ้ามีโอกาสนะจะมาเที่ยวที่นี่บ่อยๆนะครับผมนะ
การจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะของเรานั้นก็คืออยากจะให้ เป็นความตั้งใจเลยนะเจ้าว่าอยากให้อำเภอแม่เมาะของเรานั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยเลยทีเดียวจ้ะ
สวยงาม มีอากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นนั่นเองค่ะ สอง หนึ่ง ร่วมมืออันดีนะคะระหว่างกระทรวงพลังงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและประชาชน
ในปีนี้ เราจะเนรมิตกฟผ.แม่เมาะ ให้กลายเป็นดินแดนแห่งความรัก เรามีกิจกรรมบันเทิงบนเวทีแห่งนี้ มีการแสดงของศิลปินดารานักร้อง ที่อาจจะเรียกได้ว่า เป็นคู่รัก หรือกลุ่มเพื่อนรัก ที่จะมารวมตัวกันสร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนานให้แก่พี่น้อง
เขาบอกว่าตอนนี้
บอกว่ารักแต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็น อะไร
ได้แค่โกรธตัวเอง ที่ทำเป็นเย็นชา ทำยังไงได้มันยากมันเย็น
พร้อมกันนะครับทุกคนหนึ่งสองสาม
ที่ในใจมัน
บอก บอกว่ารักแล้วเราจะได้รักกันไหม พร้อมกันจะมีไหมสักวันที่ฉัน กล้าบอกคำคำนี้
ตกหลุมรักจริงๆเขารักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน แม้ตั้งต่ำแต่ยังมีหัวใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห อันนี้ ห้าพัน เดซิเบลครับ ลำปางร้องหมอลำเป็นไหม
เอาลำเต้ยนะคะเด้อ
บอกว่าอยากขอหมอลำอ่ะบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำเคยร้องแต่ rock and roll ว้าวเคยเล่นแต่ rock and roll อาเทคโนเทคโนอาโยกมันข้างนอกหรือเอาแบบพวก hardcore หรือเอาแบบพวก hardcore hard rock นั่นเนาะเขารักเหลือเกินฟังแล้วเพลิดเพลินกระตุ้นอารมณ์ ฮิปฮอปกับป๊อป อาร์ แอนด์ บี โยฮิปฮอปกับป๊อป อาร์ แอนด์ บี ก็ฟังดูดีทำไมไม่ขอน้องนางก็งามละออ น้องนางก็งามละออทำไมกันน้องมาขอฟังหมอลำแล้วผมจะทำยังไงกันดีอ่ะจังว่าพอ ซัมนี่เนาะซัมนี่ละพ่อไว้สากรลำบ่เป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่าน้องหากทางออกมาวอนแม่กันดาอย่าขอหมอลำ
พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดี กว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายที่กรุงเทพดูน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันทีหรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
โอ้ เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย หลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ จบเพลงอ่ะ
บอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ แสนจะทนทรมาน บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า คนคนนี้ไม่ว่าจะเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป
ค่อยหายตื่นเต้นหน่อยครับ น่ารักมากเลย
ที่เมื่อกี้โชคดีเป็นผู้เซลฟี่นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
พี่ชายคนนี้มาจากใต้ค่ะ
ไกล ยังดูใช้ไหลบาดใจบาดตา เจอแสงพระธรรมชี้นำเป็นทางเจอแสงสว่างสิ้นเวรกันทีลาแล้วแม่ ชีชาตินี้ขอโมทนา เยี่ยมเธอต่อไป โอมาทนาก็ได้แม่มา โอมาทนาก็ได้แม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่นานวันใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว
ขอบคุณที่จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้น สิบสอง ปีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับกฟผ.ด้วยนะคะ
ไปเราก็หิว
ครับก็ตอนนี้